อยู่กับน้องสองคนนี้ รู้ไหมทำไมถึงน้องสองคนนี้มา เพราะว่าทริปหน้าเราจะบินชวนท่านบินลัดฟ้าพานั่งรถไฟเล่น ในแดนที่ไทยครับ ไปญี่ปุ่นไม่ได้ไปกับหมีคนเดียวด้วยนะ ไม่ไปกับสองคนนี้ด้วย ไปกับอีกท่านหนึ่งครับ ชื่อคุณวรรณสิงห์ประเสริฐกุล เป็นนักเขียนชื่อดังครับ ท่านผู้นี้จะเดินทางไปกับเราด้วย ติดต่อได้ที่ไหนน้องเจี๊ยบ
ติดต่อได้ที่อ่าเบอร์นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง เก้า เก้า ค่ะ
ติดต่อใครได้บ้าง
ติดต่อเจี๊ยบเน็ตค่ะ
รีบจองครับ รับแค่กี่ที่น้องเน็ต
หรือว่า รับแค่อีก สิบสี่ ที่สุดท้ายค่ะณตอนนี้กรุ๊ป
สิบสี่ที่สุดท้าย
คือคือเราไปแค่นั้นไม่งั้นพี่หมีดูแลไม่ไหว
เล็ก
นะครับ เราไปด้วยกันนั่งรถไฟเล่นกันครับ วันที่
ๆ หกถึงสิบ กันยายนค่ะ
กี่ที่นะอีกทีหนึ่ง
สิบสี่ ที่สุดท้ายค่ะ
ราคา
สี่สามเก้าเก้าเก้า
สี่
สี่พัน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองครับจอง
รีบจองนะคะ
ศูนย์สอง
เจ็ดเก้าสอง เก้าสองเก้าเก้า
ด่วนครับด่วนไปละไปทำทัวร์ต่อ
หรือ ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วันเดอร์ฟูลแพ็กเกจ ดอท คอม ค่ะ
เดี๋ยวครับ จองผ่าน Railway-Trip ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเวย์ทริป ดอท คอม ครับ โอเค